อืม เรามาอัปเดต ลานจอดรถที่เราเคยมาเป็นประจำตอนนี้ ทำพื้นเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ขอบคุณอบจนะคะ ที่ทำรถที่จอดรถให้แม่แม่ <laughs> ไม่ได้มาตั้งแต่เมษายนแล้วค่ะ อืม อืม เขาทำสวยค่ะ แม่แม่มานั่งรอรับลูกได้สบายเลย สวยสวยสวย คาปูชิโน่ คาปูชิโน่เย็นหนึ่งแก้ว เดี๋ยวปั๊มบิลให้พี่ด้วยนะ พี่ไม่ได้เอาการ์ดมา
จะไม่ได้ปั๊มให้
เหรอ แล้วพี่ต้องทำยังไงอะ add ไลน์ น่ารักเหมือนเดิมที่ร้านยังน่ารักเหมือนเดิม ยังมีมุมเก๋ๆให้นั่งเหมือนเดิม บ้านเราก็มีแฮะ มีเยอะเลย เขาเอาประดับ ตกแต่งให้สวยงามอย่างนี้ก็มันอยู่ที่ ที่เราจะใส่เนาะ เก๋ๆน่ารักเอามาประดับโต๊ะ แต่ที่บ้านเราอยู่ในกระถางกอเบลเลอร์เลย เนี่ย เท่ากับหน้าบ้านที่เราทำเลยนะบ้านจันทร์ พ่อหน่อยทำหน้าบ้านให้แม่นีแบบนี้เลยโอ้ยแม่นีอยากจะมีร้านกาแฟอย่างนี้ ตกแต่งให้สวยๆ อืม อืมเรามาอัปเดต ลานจอดรถที่เราเคยมาเป็นประจำตอนนี้ ทำพื้นเรียบร้อยแล้วโอ้โห ขอบคุณอบจนะคะที่ทำรถที่จอดรถให้แม่แม่ <laughs> ไม่ได้มาตั้งแต่เมษายนแล้วค่ะ อืม อืมเขาทำสวยค่ะ แม่แม่มานั่งรอรับลูกได้สบายเลย สวยสวยสวย คาปูชิโน่ หิวกาแฟมาก ไม่นี่ไม่ได้ออกบ้านมาร้านกาแฟ น่าจะสองสัปดาห์แล้วค่ะ ซื้อกินที่บ้าน ซองซื้อเป็นซองชงกิน ชื่นใจ รสชาติกินคาปูชิโน่ชื่นใจ ไปค่ะกลับบ้านแล้ว คนรอกินลาบก็รออยู่เนาะ <laughs> โอ้ชื่นใจ ปืดปืด แป๊บเดียวครึ่งแก้ว เดี๋ยวรู้ กินแล้วจะออกอาการยังไงกินแบบเนี้ยมัน ข้าวยังไม่ได้กิน ใจสั่น ไปแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ